ไปหาซื้ออีกตัวนี้ตัวนี้น่ะเอาเป็นรองหน่อยเด้อค่ะไม่ต้องเอาเป็นเด่นหรอกแต่ว่า3ตัวเนี่ย หนูว่าศูนย์น่ะ มันสิบ่มาเรียงกัน นะคะปอคิดว่าศูนย์มันไม่มาเรียงกัน3งวด มันจะอยู่ที่2งวดแต่บางที05มันอาจจะไม่ได้มางวดนี้หรืออาจจะมางวดนี้แต่ชุดที่ปอให้เมื่อกี้เนี้ย905แล้วก็605ให้เอาเป็นรองนะคะหรือ05เนี่ยให้เอาเป็นรองแต่หลักๆเลยนะทุกคนให้เอาตัวนี้เป็นหลักนะ งวดที่แล้วแมนงวดที่แล้วหนูอาจ07หนูซื้อ07แต่หนูคิดว่า07น่าจะมากว่า05งวดที่แล้วนะมันไปออก03นะคะ แต่ว่าถ้ามาเห็นบอลหนูบอกงวดที่แล้วหนูบอกว่า0น่าจะมาบน นะคะเพราะว่าหนูให้07เนาะ หาที่อื่นหาที่ อื่น หาที่อื่นหาตัวอื่นใส่ นะคะหาตัวอื่นใส่อ่ะ เลขตัวต่อไปทุกคนกด0ขึ้นมานะคะตัว0550ให้ทุกคนเป็นรองนะเอาเป็นรองตัวที่ปอจะเขียนให้ เด้อตัวที่ปอจะเขียนให้เนี่ย นะคะตัวที่ปอจะเขียนให้เนี่ย นะคะ ให้เอาเป็นร่องนะคะแต่ว่าหลักๆให้เอาตัวที่ปอจะเขียนให้นี่แหละ เป็นหลักที่สุด เด้อเป็นหลักเลย นะคะงวดนี้คือเด่นค่ะคือ ลาง10ไปทั้ง7ฟังปะนะ รัฐบาลนะคะลาง หนูยันลาง7นี่หนูยันขึ้นบนอยู่แต่ว่าหนูได้ลางมา7นะคะ ล่าง7บนที่9นะคะแป๊บนึงนะ แม่นบอกค่ะมีคนแปลจะโอ้แม่นบอกหนูบรูเด้อนี่ปฏิทินจีนนั่นเลย9บนทุกคนฟังนะ9บนค่ะล่างที่7แต่ว่าหนูไม่ได้ให้ซื้อบนเป็นบนหรอกหนูให้ซื้อ หนูไม่ได้ให้ซื้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะหนูให้ซื้อบนล่างนั่นแหละแต่ว่าหนูจะบอกว่า เราจะได้เน้นถูกค่ะว่าเราจะได้เน้นถูกเราจะได้เน้นถูกว่าเราควรเอาตัวเนี้ยไปเน้นในส่วนบนหรือส่วนล่าง เด้อแต่ว่าตามหลักๆก็ให้ซื้อบนล่างนั่นแหละ เนาะรัฐบาลไทยอ่ะพิมพ์เลข0ขึ้นมาหนูก็บอกจักเทือเนาะ9กับ7ค่ะงวดนี้เด่นงวดที่แล้วได้9กับ5งวดนี้9กับ7ตัวเดียว เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ 000มารอ ตัวนี้ให้ซื้อหลักๆในเด้อค่ะหลักๆเนี่ย แต่ใครเดี๋ยวนะ ตัวนี้เอาเป็นหลักนะคะ เขียนไว้ละ1 2 3โอเคโอเค น่าจะได้อยู่หรอก นะคะ หนูมักอยู่ถามว่าหนูมักอยู่4คู่เลขที่เลขหนูให้นะหนูชอบอยู่4หาง แต่ใครงบน้อยก็เอาตัวนี้เป็นหลักนะคะเอาตัวนี้เป็นหลักแหละแต่05เนี่ย หนูอันนั้นซื้อ05หนูคิดว่า40 60เพราะว่าเลขมันออก02งวดแล้ว มันก็มีโอกาสมาค่ะแต่ว่า มันกับบ่แน่ใจคือว่าล่ะ นะคะลิงก์ที่ปอปักหมุดเด้อสามารถที่จะซื้อได้ อุ้ยหนูคือเมื่อนี้หนูเบาคือเบาโดนใช่ปะ เน้นไปที่เน้นบนล่างนะ เน้นบนล่าง แต่ว่าซื้อบนล่างแต่เน้นไปที่ล่าง ซื้อบนล่างแหละแต่เน้นไปที่ล่าง9นี่เอาไปทิ้งบนก็ได้เนาะ9เอาไปทิ้งบนเด้อ ซื้อบนล่างแต่ว่าตัวนี้ให้เน้นที่สุดคือล่าง ตัว50ถ้าออกไปหนูว่าขึ้นไปบน อย่าว่าเลข50ออกล่างเด้อ แคป ลิ้นพันกันแล้วน้องปอนน้อแม่เว้าสับสนไปทั่วทิศทั่วแดน อันนี้พิเศษหรือ ปอให้ชุดเดียวนะคะ เราจะเล่นนอยไหนก็ได้แต่ว่าหลักๆนะคะคุณอนงปออยากให้เล่นทั้ง3นอยเลย นะคะเล่นนอยปกติ เล่นรัฐบาลอย่างเดียวใช่ไหมคะ รัฐบาลแม่ ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นะเอาตัวนี้เป็นหลักนะคะทุกคน เอาตัวนี้เป็นหลัก ปังทุกวันค่ะนอย ปอก็ให้ ปอว่าปอให้โอเคอยู่นะคะฮานอยแต่ถามว่าทุกวันไหมมันก็บางเดือนเนาะบางเดือนเอ้ยบางอาทิตย์ค่ะไม่ใช่บางเดือน บางอาทิตย์อ่ะมันจะปัง อ่ะ แคปหน้าจอนะคะ เอาตามนี้รัฐบาลเด้อ27ใครได้แล้วก็ให้พิมพ์เลข2772ขึ้นมานะคะสำหรับรัฐบาล นะ สำหรับรัฐบาลกสิมีซ้ำนี่แหละค่ะแต่ว่าหลักๆหนูอยากล่างนี่หนูคิดว่าตัวนี้ แต่ถ้าบนเนี่ยไม่มา05หนูคิดว่า ไม่95ก็91บนเด้อบน เดี๋ยวรออีกทีหนึ่ง ถ้าไม่มา05นะบนถ้าไม่มา05หนูคิดว่าไม่91ก็95นะคะ น้องปอ ออกไปทำกับข้าวแล้วสอนจ้าได้ออกไปทำกับข้าวจ้าขอบคุณค่ะ ที่เสียสละเข้าไปละ <laughs> เกือบครึ่งชั่วโมงเลยเขาบอกกัน นะคะเกือบครึ่งชั่วโมงเลย เอาตามนี้ อย่าลืมนะคะลิงก์ที่ปอปักหมุดเป็นลิงก์ที่ ซื้อได้ คือกัน นะคะซื้อได้เหมือนกันซื้อได้เลยไว้ใจได้ นะคะ ไป เดี๋ยวปอจะลงไลฟ์แล้วนะทีนี้นะมันจะ5 โมงละ นะคะเดี๋ยวเราจะไปให้ฮานอยในเพจด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ